เข้าใกล้หน่อยครับเข้าใกล้หน่อยครับพร้อมนะครับใครกระพริบตาก่อนแพ้นะครับ โหสูงเหลือเกิน1 2 3เริ่ม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนค้างไว้เพื่อน เพื่อน เพื่อนครับ
เฮ้ย
ด้วย
เห็นเลย
สวัสดีครับผมป๊อปเป็นนักธุรกิจครับ
นักธุรกิจ
นอกจากทำธุรกิจแล้วผมก็ชอบตีกอล์ฟครับ
เป็นเพื่อนของเพื่อนฉันหรือเปล่า
คนนี้ใช่ไหมที่มีรอยสักเยอะๆอ่ะ
ใช่คนนี้
ไม่เห็นจะต้อง
แป๊บเดียวลืมแล้วเหรอ
อุ้ยลีเจ็บอ่ะอุ้ยลีเจ็บอ่ะลีเจ็บอ่ะลีทำร้ายจิตใจพี่เอกอ่ะ
เป่ายามาให้พี่กินสิ พี่กินยาตอนเที่ยง
ยาหอมด้วยนะ
ยาหอมตีกับพื้นอย่างนี้นะ
ยาหอม
แล้วรอยสักที่เธอเห็นน่ะเธอเห็นขนาดนี้แล้วขาไม่มีไขไม่มีกล้ามเนื้อ มีแต่ไขมันเธอเห็นไหม
นี่
ไม่มีเขาตีกอล์ฟ เขาตีกอล์ฟ6 วันเขาต้องกล้ามเนื้อดิ
เหรอ ใครบอกเขาตีกอล์ฟ
นี่ก็เขาบอกเอง
บอกเอง ล็อตเต้ โอ้ย
เอายา
ตีกอล์ฟ6 วัน
ขอยาหอม
ล็อตเต้เป็นนักแสดงอิสระจำได้
ใช่ใช่ฉันเห็นเธอเป็นนักแสดงอิสระ
นั่นล็อตเต้
เธอฉันยังไงฉันต้องว่าเธอต้องมีเจ้าของแล้วฉันบอกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่ฉันเห็นเธอ เธอต้องมีเจ้าของเท่านั้น
มีเจ้าของไปเลยอ่ะ
1 2 3เริ่ม
โอ๊ยเล่นจ้องตาทำไมไม่ถอดแว่น
หาก่อนถอดไม่ได้นะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสายตาคู่นี้เก็บไว้มองคุณพีมคนเดียวครับ
เดี๋ยวงั้นเกมนี้ต้องเล่นกับคุณพีมแล้ว
ใช่ครับ
ปากแก้มหน่อยรอกัน
แก้มมา
คุณพีมครับ รบกวนเล่นเกมกับเพื่อนผมหน่อยครับ
เฮ้ย เกมต้องตา
ที่เราทำด้วยกัน
เรียกง่ายซะด้วย
Girl you brought it up so let's turn it up
ทีมจ้องนาเลยจ้องผมพี่ด้วยนะ
เราอะ
ห้ามแพ้
เข้าใกล้หน่อยครับเข้าใกล้หน่อยครับพร้อมนะครับใครกระพริบตาก่อนแพ้นะครับ โหสูงเหลือเกิน1 2 3เริ่ม
แค่เพียง
เฮ้ย เพื่อนค้างไว้ เพื่อน เพื่อน เพื่อนค้างไว้เพื่อน เพื่อน
ทำไมแพ้เพื่อน น่ารักเกินเลยดิ
โอ้ย
เลยแช่งเลยสิ่ง
เอาแล้วตบตาแล้วเป็นไง
น่ารักครับ
เอามีอะไรจะบอกเขาบ้าง
คุณมิมอยากรู้สถานะของผมไหมครับกูรูอยากรู้ไหมครับ สถานะของผมก็คือ